พี่น้องเอ๋ยเสื้อซาดจ้องคันกองกะยังหุบ บาดหาสตาลุบ หุบลงคือจ้อง บาดหาสตาขึ้น ขวงคือขอนกะลอยลอง คาดสิล่มเด้อพี่น้อง หยุมหญ้าไว้กะบ่ฟัง อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้สาวน้ำยืนสิพาพี่น้อง มาเบิงคุณพ่อทางบ้านโนนค้อเพิ่นเลี้ยงหมู เป็นหมูเหมยซานผสมหมูป่านะคะ เดี๋ยวตามมาเบิงวิธีการเลี้ยง ตามมาเบิงมาออนซอนนำกันค่ะ สวัสดีค่ะพ่อคะ
ผม ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อหยังนะคะ คุณพ่อชื่อ
ชื่อไทยครับ
คุณพ่อไทยเนาะ
ครับผม
พ่อไทยบ้าน
โนนค้อครับ
โนนค้อตำบล
ครับ ตำบลประมง
ประมงอำเภอเดชอุดม
ครับ
จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ พี่น้องคะ ตอนนี้สาวน้ำยืนมาเบิงคุณพ่อเลี้ยงหมู
ครับ
หมูหยังคะเขาเอิ้นพ่อ
หมูไม้สั้นครับ
เหมยซาน
ครับผม
ค่ะ เป็นผสมบ่คะหรือเป็นจั่งใด
ครับเป็นผสมสายเลือดหมูป่าครับ
สายเลือดหมูป่า
ครับ
พ่อเขาเป็นพันธุ์หยังคะ
พ่อเขาไม้สั้นครับ
พ่อเหมยซานตัวแม่เขาเป็น
ครับ หมูป่าครับ
หมูป่า
ครับผม
ออกมาเขาเป็นแบบนี้
ครับลูกผสม
ก็เป็นลูกผสมเนาะนี่คอกเดียวบ่คะพ่อ
ครับผม
ได้จักโตหนึ่ง
มัน 11ครับเขาสื่อไป
ค่ะ
เหลืออยู่8ครับ
อ๋อได้11โต
ครับผม
คอกนี่
ครับ
อู้ได้หลายเนาะพ่อเนาะ ได้หลายเนาะ11โต
ครับ
ตอนนี้เหลืออยู่8โต
ครับ
เขาซื้อไปแล้วก็มี
ครับ
จักเดือนแล้วคะพ่อ
ตัวนี้มันก็2 เดือนกว่าแล้วครับ
2 เดือนกว่าแล้วอ๋อโทษนะคะพ่อปกติถ้าซ้ำนี่พ่อแบ่งตัวละเท่าใด
ครับ ตัว800ครับ
ตัวละ800 บาทอ๋อค่ะอู้หมู2
ครับผม
เดือนกว่าได้พี่น้อง800 บาทว่าซั่นนะคะ
ครับ
อันเขากินหยังคะนี่พ่อนี่ตอนนี้
กินห้ำครับ
ปกติก็เลี้ยง
เลี้ยงห้ำกับผักครับ
ห้ำ เลี้ยงห้ำกับผักทั่วๆไป
ครับ
เลี้ยงง่ายบ่คะ
ผักบุ้งแน่กับ
ค่ะ
กระถินแน่ครับ
ค่ะ กินได้เบิด
ครับ
อ๋อค่ะ
คือพวกเศษผักไอ้กะหล่ำก็ได้ครับ
อ๋อเศษผักเศษหยังก็ได้
ครับผม
มีให้กินสดเลยบ่คะพ่อ
ครับกินสด
มีแบบต้มให้บ่
มันบ่มีเวลา
อ๋อ บ่มีเวลา
ครับ
บ่มีเวลาก็เลยต้องเป็นห้ำเป็นหลัก
ครับ
ห้ำกอยน้ำนี่เนาะ
ครับผม
จ้ะ ข้าวเขากินได้บ่คะข้าวต้มข้าวเฮากิน
ได้ครับ ครับกินได้ครับ
อ๋อเอามากอยน้ำให้เขา
ครับผม
อ๋อค่ะค่ะ อัน
คันหาซื้อห้ามบ่ได้ก็จำเป็นก็ต้องต้มเขาครับ
ต้มข้าวให้กิน
ครับ
จะเป็นแบบนั้น
ครับ
ไสครับแม่เขาอยู่ไส
นี่ครับ
เดี๋ยวนะคะ ขอย่างมาเบิ่งแม่เขา
แม่โตม่านครับ
คะแม่ท้องอีกแล้วบ่คะ
ครับผม
เอ้า โทษนะคะพ่อปกติหมูนี่เขาอายุเท่าใดเขาจะผสมได้ ค่ะเขาสมมุติว่าเขาออกมาไงจัง
ลูกเดือนหนึ่ง แยกลูกอาทิตย์หนึ่งก็สมเลยครับ
อ๋อนี่ใน ถ้าเป็นหมูเก่าเนาะ
ครับ
แล้วถ้าเป็นตัวน้อยจังซั่นถ้าเขาใหญ่ขึ้นมาจักเดือนเขาจังผสม
5 เดือนครับสม
อ๋อ5 เดือนก็ผสมได้
ครับผม
แต่ว่านี่แค่แยกลูกเดือนเดียว
ครับ
แม่นบ่คะ
ลูกครบเดือนแยกก็คือ
พ่อ ค่ะ
เขาได้อาทิตย์หนึ่งก็สมแล้ว
อ๋อลูกครบเดือนเราแยกลูกออกไป
ครับ
เราก็ห่างจากลูกประมาณสัปดาห์หนึ่ง
ครับผม
พ่อก็เอาผสม
ครับ
ท้องแล้วตอนนี้
ครับ
โอ้โห คือมาดีแท้
ท้อง ตัวนี้ยัง
ค่ะ
หูตะสมครับลูกยังน้ำกลดอยู่
อ๋อตัวใดอีกนี่ยังมีอีกของบ่คะ
นี่ตัวนี้ครับ
มีสองแม่อยู่นำกัน
ครับ
โอ้ยคือดุแท้
ต้นนั้นต้นเถิกครับ
โอ้นี่ตัวผู้
ครับนั่นแม่สมหน่อยหน่อย
อ๋อนี่ก็ท้อง
ครับ
ท้องจะทั้งสองบ่คะ
บ่ท้องแม่เดียวครับ
อ๋อท้องแม่เดียว
แม่นั้นหูตะสมบ้าน
อ๋อเพิ่งผสม
ครับผม
ลูกเพิ่นยังกินนมอยู่
ครับ
ได้จักโตคะคอกนั่น
คอกนั้นได้เก้าครับ
แม่นั่นได้9 โต
ครับ
แสดงว่าตัวนั้นฮอกก็เดือนบ่คะ
ครับเดือนกว่าครับ
อ๋อค่ะ ปัตตานีหลังจากเขาผสมนี่พอเขาท้องจักเดือนเขาจังออก
4 เดือนครับ
ท้อง4 เดือน
ครับ
ก็ออก
ครับผม
ส่วนหลายแต่ละโตนี่พ่อจะได้ลูกประมาณจักโตคะคอกแม่หนึ่งแม่หนึ่ง
คันต่ำแม่หนึ่งกับ เก้าครับ
ขั้นต่ำก็ประมาณ9 โตโอ้ได้หลายเนาะ
ครับ ถึง 14
โอ้ ถึง14 โต
ครับผม
โอ้ค่ะนี่สองแม่เลยนะคะตัวหนึ่งท้องแล้ว
ครับ
ตัวหนึ่งเขาก็ผสมใหม่
ครับผม
<laughs> เอาไว้นำกัน
สมมือว่านก็เอาเปิดให้ตัวผู้ออกไปครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าตัวผู้มันดุหลาย
ดุเนาะ
ครับ
ตัวผสมใหม่นี่ตัวแม่พันธุ์หยังคะ
หมูป่าครับ
ตัวนี้เป็นหมูป่าตัวนั้นล่ะคะ
ครับ คือกันครับ
หมูป่าคือกันอ๋อ
มัน เอามาแต่น่าจะรวยเด้
ค่ะค่ะ
เพิ่นพา หมูป่าเพิ่นพากับเหมยซ่านนะครับ ผมก็เอาลูกมา
อ๋อ อ๋อค่ะ
บานมาได้พอเหมยซ่าน
อ๋อค่ะ
มันจะออกเสื้อหมูป่าอยู่25% เหมยซ่าน75ครับ
อ๋อไม่ใช่เลือดลอย
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็50-50ครับตอนครับ
ลักษณะที่หูเขาเนี่ยค่ะพ่อ
ครับ
แถ้หูต่างๆคือจั่งซั้นเขาไปทางใดคะ
ไปทางหมูป่าครับ
ไปทางหมูป่าแม่นบ่คือหูตั้ง
ครับ ครับ
อ๋อ
คันหูตกจังสันออกเหมยซ่านครับ
อ๋อแต่หูตกนี่จะมีตัวหูตกเนาะ
ครับ
อ๋อพ่อนี่เป็นเหมยซาน
เหมยซ่านครับ
พ่อหูตกเหมยซาน
ครับ
ตัวนี้ก็ตัวแม่บ่คะ
ครับ ตัวแม่
เป็นสาวแล้วบ่คะนี่
มันสมเหรอครับ
โอ้จักเดือนคะนี่
5ครับ
เอ้าคือตัวน้อยเออ 5 เดือนแล้วเหมยซานคือกัน
ครับ มันออกเหมยซานเบิดแล้วครับ
อ๋อออกเหมยซานแล้วแต่ว่าก็บ่ร้อยเนาะ
ครับ ครับผม
ก็ ผสมมาเรื่อยๆเป็นพามาเรื่อยๆ
ครับ พาเรื่อย
อืมค่ะค่ะ อ๋อ
หมูป่าลอยคอกคุณ
อ๋อพ่อมีอีกบ่คะ
ครับคอกของลูกชายครับ
อ๋อเดี๋ยวจั่งย่างไปเบิ่งโลดมา โอ๊ยตัวน้อยนั่นแหมตัวน้อยๆนั่นแหมขี้ดื้อ โอ้ เขาก็กินนำพ่อนำแม่เขาเลยแม่นบ่คะนั่น
ครับ
อ๋อ เขาหิว ค่ะ พ่อเหมยซานตัวแม่สาวนี่ก็ออกเหมยซานคือกัน
ครับ ครับ
อ๋อส่วนสองแม่นั่นจังออกหมูป่านำเนาะ
ครับผม
ค่ะ
แรกๆมัน
ค่ะ
พอหมูตัวนี้
ค่ะ
เป็นของพระเทพเอามาปล่อยบันกิกครับ
เป็นหมู
ครับ
พระราชทานบ่คะ
ครับผม เขาจะเอาพรไปขาเขาซื้อไว้
อ๋อ อ๋อๆตัวนี้บ่คะ
นี่ลูกเพิ่นครับ
อ๋อลูกเพิ่นตัวพ่อเพิ่น
ครับ ครับพ่อเพิ่นอยู่ฟาร์มผุนครับ
คือตัวพ่อเพิ่นนั่นเป็นหมูพระราชทาน
ครับ
นี่ลูกของเพิ่น
ครับ
อ๋อ ตัวพ่อเป็นหมูพระราชทานนี่เป็นลูก
ครับ พ่อเพิ่นยังอยู่ครับ
โอ้ยังอยู่
ครับ
อ๋อจ้ะ
แต่ว่าอยู่กับอ้ายอยู่ทงหน้าฟังทั้ง มันอยู่ ทั้งหน้าหอยแค้นนั่นครับ
อ๋ออีกฟาร์มหนึ่ง
ครับ
อีกฟาร์มหนึ่ง อันพ่อคะเป็นไปเป็นมาจั่งใดพ่อคือได้เลี้ยงหมูป่าผสมเหมยซานเนี่ยค่ะ
มัน ที่แรกก็เลี้ยงหมูขาวครับหมูขาวมันเป็นโรคครับ
อ๋ออ๋อเหรอคะ
ครับ หมู
ปกติเลี้ยงหมูอยู่แล้วแต่ว่าเลี้ยงหมูขาว
ครับ ครับ
เขาเป็นโรคหยังคะพ่อ
มันหลายโรคครับก็ฉีดวัคซีนฉีดยาหยังแหน่ก็บ่ไหวครับ
ค่ะค่ะ
หลายยา
ก็เลยโละออก
ครับ
ค่ะ
มาเลี้ยงหมูนี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังครับคลอดเขาก็คลอดเอง
อ๋อค่ะ
ครับ หมูขาวนี่ต้องทำคลอด
อ้าวเหรอ
คือตัดสะแห
อะฮะค่ะ
ครับมาเสร็จโต
ค่ะ
อันนี้เขาคลอดธรรมศาสตร์ของเขาครับ
บ่ได้ตัดบ่ได้หยัง
บ่ครับบ่ได้เกี่ยวหยัง
อ้าวคือดีแท้ <chuckles> คือดีแท้ก็เลยหันมาเลี้ยงเป็นหมู
ไม่สาดครับ
เหมยซาน
ครับ
ก็ผสมหมูป่าไปนำ
ครับผม
ค่ะแล้วพี่น้องเรามัก เขาเอิ้นว่าเอาไปกินเอาไปหยังเขาเจ้ามักบ่คะแบบนี้พันธุ์นี้
ครับเขาจะนิยมกินจังซี่ครับ
เขาเจ้านิยมอยู่เนาะ
มันบ่มียา
อ๋อจ้ะ
คือกินห้ำก็คือจบครับกับผักน้ำทงหน้า
ค่ะ ค่ะ อ๋อจ้ะว่าแต่รู้เดะเนาะเขาเจ้าก็จะมาซื้อเดะเนาะ
ครับ
อ๋อค่ะ
อีกอย่างก็บ่แพงครับ
บ่แพงแม่นอยู่ค่ะ 2 เดือนกว่า800ว่าซั้นเนาะ
ครับผม ครับ
แสดงว่าหมู หมูป่าผสมเหมยซานเนี่ย
ครับผม
เขา จะกินง่ายอยู่ง่ายแข็งแรงบ่คะพ่อ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ภูมิต้านทานเขาต่อโรคก็มีหลายครับ
ค่ะเขามีโรคมีภัยหยังบ่คะตั้งแต่เลี้ยงมา
บ่ครับ
บ่มีเลย
ครับ
อ๋อบ่ได้ฉีดยานำ
ครับผม
อ๋อปล่อยไปตามธรรมชาติเลี้ยงง่าย
ครับ
ค่ะ ผักกฐินก็สิกินอยู่เดะเนาะ
กินครับนี่
กินถ้ามีแม่นบ่โอ้นี่เด้ <laughs> อ๋อให้ก็กิน
ครับผม คันเอาให้กิน ครับ ครับ
ปกติเขามาซื้อจั่งใดนะคะพ่อ
เขาจะจับหมูเดือนหนึ่ง650เหมาคอกเลยครับ
อ๋อหมูอายุได้เดือนหนึ่ง
ครับผม
เขาจะมาจับ
ครับ
650
ครับ คือเราแยกพอดีเลยบ่ได้เลี้ยงหยังครับ
ค่ะ
เขาออกนุ่มก็คือจับเลยครับ
ค่ะถ้าจะขายแบบนั้นก็ได้
ครับ
อ๋อค่ะ
เพราะช่วงนี้ก็โควิด เขาบ่มาจับครับ
อ๋อปกติจะมีพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาแม่นบ่คะ
ครับผม
อ๋อแล้วหมูขาวล่ะคะพ่อแบบเราเลี้ยงน่ะเราต้องเฮ็ดจั่งใดเวลาขาย
หมูขาวนี่ขายก็ตามราคาท้องตลาดครับ
จ้ะ ค่ะคือเราต้องไปขายเองหรือเขามาจับคือกัน
เขามาจับคือกันครับ
อ๋อ
100โล100โลเขาจับครับ
อ๋อต้องเลี้ยงให้ได้100กิโล
ครับผม
เขาจั่งจะมาจับไป
ครับ
โอ้ แต่ถ้าหมูผสมแบบนี้เนาะ
ครับ
เหมยซานผสมหมูป่าเนี่ยแค่ออกมาได้เดือนเดียว
ครับ
เขาก็มาจับ
ครับผม
อ๋อ ก็ถือว่าเร็วกว่ากันเนาะ
ครับเราก็บ่ได้เลี้ยงลูกนะครับ
ค่ะบ่ต้องเลี้ยงโดนบ่ต้องขุนบ่ต้องหยังแม่นบ่คะ
ครับ เลี้ยงแต่แม่คือจบครับ
อ๋อค่ะ ค่ะเอาพี่เขาคือ เดี๋ยว
อ้าย
เขากัดหมูน้อยพ่อบ่แยกบ่
อืม
พ่อเขาไปบ่ได้ โอ้ <laughs> ข้อยละย้านนำ ย้านนำลูกน้อย โอ้ย หวงผู้สาวมั้งเนาะ
ครับ
หวงผู้สาวมั้งหมดแล้วหิวมั้งนี่เกลือไปแล้วบ่คะรอบเช้า
ครับเกลี่ยแล้วครับ
อ๋อแสดงว่าพ่อก็ต้องมาเที่ยวมา
ครับ
เกลือ วิธีการสังเกตง่ายๆถ้าเหมยซานจะเป็นลักษณะหู
หมู ครับ ครับ
ใหญ่บ่คะ
หูใหญ่ตกครับ
หูใหญ่หูตก
ครับ
ถ้าเป็นหมูป่า
มันจะหูน้อยหูซี้ครับ
หูน้อยหูซี้ขึ้นไปอ๋อเขาจะต่างกันอยู่
ครับ นั่นคือเขายังเลือดหมูป่าอยู่ครับ อันนี้บ่ยังแล้วครับ
อ๋อ อันนี้บ่ยัง
เป็นเหมยซานแล้วครับ
<laughs> ผสมมาจนกลับมาเป็นเหมยซาน
ครับผม
อ๋อแล้ว
หมูป่าจะราคาดีกว่าครับ
ห
แล้วเขาให้ลูกหน่อยครับ
มูป่าแท้ๆจะราคาดีกว่า
ครับ
เขาจะให้ลูกหน่อย
ครับ
อ๋อ
คอกหนึ่งก็6-7
เหรอคะ
โต
ค่ะ
ครับ
พ่อมีบ่คะคือจั่งว่าเบิ่งหั้นของ
ครับ ของลูก
ฝั่งนั้น
เพิ่นออก3 โตครับ
ไปเบิ่งปะ ไปเบิ่งหมูป่าป่าแท้ๆบ่คะหม้องหั้น
หมูป่า ครับผม
อ๋อป่ะคือหมูป่าแท้บ่คะพ่อ
ครับผม
หน้าเขาจะเป็นยาวๆบ่คะ
ครับ
หน้าเป็นยาวๆ
ลูกน้อยครับ
ให้ลูกหน่อยเขาได้จักโตคะ
มัน
แม่นี่
แม่นี่ได้สองแม่นี่ได้สามครับ
ได้สองโต ได้สองโตนี่คือหมูป่าแท้เลือดร้อย
ครับ ครับ ครับ
ผสมหมูป่านำอีก
บ่ผสมเหมยซานครับ
อ๋อผสมเหมยซานแล้วบัดตานี่ลูกนี่จะเป็นลูกครึ่งแล้ว
ครับ
อ๋อแต่ว่าแม่เป็นหมูป่า
ครับผม
พ่อเอามาแต่ไสคะนี่
ไอ้นี่เพิ่นซื้อมาแต่ศรีสะเกษครับ
อ๋อค่ะหมูป่า
ครับ
จักปีแล้วคะโตส่ำนี่พ่อ
ตัวนี้
หลายปีแล้วบ่
เพิ่นซื้อมาได้ บ่ถึงปีนะครับ
อ๋อค่ะ
เพิ่นฮู้แต่เลี้ยงนะครับ
ค่ะ แล้วราคาหมูป่าเขาจะต่างกันกับ ผสมเหมยซานบ่คะ
ครับผมเพิ่นซื้อมาตัว2,000
ตอนซื้อมาน่ะอายุเขาจักเดือนคะ
2 เดือนครับ
2 เดือน
ครับ
ซื้อ2,000
ครับ
อู้ <laughs> ราคาสูงเลยเนาะ
ครับสองตัวนี่4,000ครับ
สองโต4,000
ครับ
ซื้อมาสองแม่
ครับ
เขามาออกลูกแม่นี่ได้สองโต
ครับ
แม่นั่นได้สามโต
ครับ
โอ้โหออกลูกหน่อยเนาะแต่ว่าราคาลูกเขาจะแพงบ่คะพ่อบัดนี้
ครับผม มันแพงกว่าของเหมยซานครับ
อ๋อ
ลูกเพิ่นจะมุกเลย
เป็นจั่งใดคะ
ตัวเป็นตัวมุกหูสั้นครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะนี่โตละเท่าใดคะลูกเขาพ่อ
จะ ลูกตอนนี้อยู่ว่าง1,500แล้วครับ
นี่1,500แล้ว
ครับ
ถึงเดือนแล้วบ่คะพ่อ
ถึงแล้วครับตัวนี้
โอ้
ตัวนั้นเพิ่งออกมั้งครับ
1,500ว่าซั่น ถ้าเป็นหมูป่าจะแพงกว่าเนาะ
ครับ
นี่ลูกเขาไสล่ะ
ครับ
นี่เพิ่งออกบ่คะ
ครับเพิ่งออก
โอ๊ยตาฮักขนาดเลยลูกเอ๊ย
มันจะออกแดงๆออกลายครับ
ผสมบ่คะ ผสมเหมยซานคือกัน
ครับพ่อพันธุ์ตัวนั้นแล้วครับ
โอ้ใช้พ่อพันธุ์เหมยซานของเจ้าของ
ครับเปิดคอกเพิ่นก็แล่นมาหา
<laughs> แล้วมาหาผู้สาวเลย
ครับ
อ๋อพ่อคือบ่หาหมูป่า มาผสมเลยคะพ่อ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นจะหาอยู่ครับของลูกครับตัวนี้
อ๋อ อ๋อของลูก
ครับ
เพิ่นว่าจะหาอยู่แต่ว่าบ่ทันได้หา
ครับ
คอกนี้เลยผสมไปก่อน
ครับ
อื
เพราะว่าเพิ่นเต็มสาวเลยสม
มค่ะ อ๋อค่ะ ให้ลูกตาฮักตาฮักตัวน้อย <chuckles>
หมูป่าจะออกลายแดงๆ
ๆค่ะ เขาจะมีลายนำเนาะ
ครับ
อ๋อจ้ะ
นี่
ค่ะ
ออกไม้สั้นก็คือดำเลยครับ
ค่ะพ่อ แต่หน้ายาวเนาะหมูป่านี่เนาะ
ครับ
แต่ลูกเพิ่นหูตั้งอยู่เดะนั่น <chuckles> ตั้งข้างหนึ่งก็มี <laughs> ผสมเหมยซานตั้งข้างหนึ่งก็มี
ไม้สั้นข้างหนึ่ง
ค่ะ
หมูป่านี่จะเลี้ยงง่ายครับ
ค่ะ
เลี้ยงง่ายกว่าหมูขาว
ค่ะ ผู้ใดสนใจนะคะก็สามารถติดต่อพ่อทัยได้เด้อค่ะเด้ออยู่ที่บ้านโน้นค้อเนาะค่ะเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะจังใดก็ฝากไว้นำแล้วกันพี่น้องค่ะผู้สนใจ หมูป่าผสมเหมยซานนะคะ
ครับ
ตอนนี้มีคอก2 เดือนกว่า
ครับ
ตัวละ800 บาทเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
จ้ะก็ฝากพี่น้องไว้แล้วกันเนาะมื้อนี้ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะ
ครับ ครับผมครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ